สร้างสรรค์ฉีกปะบ้านค่ะ
หนูรู้แล้วค่ะปะ
นี่นะคะ ฉีกปะบ้าน วันที่ สิบสาม สิงหานะคะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ
อ่าอ่าได้ไหมคุณอื้อเดี๋ยวแม่ปิดอันนี้เดี๋ยวแม่
ค่ะเดี๋ยววันนี้เรามาปะติดรูปบ้านกันนะคะ
นี่กับคุณครู
อ่า
คุณครูก็จะเบลอร์นิดนึงนะคะช่วงนี้
เดี๋ยวคุณครูจะทำต้นไม้
คุณครู
กินนมกินนมให้เสร็จก่อน
อ่ะเดี๋ยวเรามาฉีกไว้ก่อนก็ได้ค่ะ จะได้ทำง่ายๆนะคะ ฉีกเล็กๆอุ๊ย
ไม่ต้องแปะแล้วเนี่ยหนูแปะตรงนี้แล้วลูก
ค่ะ
เนี่ยหนูแปะตรงนี้แล้วหนูเห็นไหม เห็นไหมคะ หนูแปะใส่กระดาษเลยค่ะหนูไม่ต้องแปะทีละชิ้น
เอ๊ะ
อืมเช็ดแค่นี้เอง อ่าแปะเลยค่ะ
เด็กๆแปะไปเรื่อยๆเลยนะคะ
พอแล้ว แปะเนี่ยแปะไปเรื่อยๆยาว
เอามา ค่ะคุณครู
โอ
ๆพอจะใส่เยอะนะ
้
เยอะเกินไม่ได้นะ
เยอะ
เดี๋ยวมันพัง
ก็บ้านหลังใหญ่
ติดค่าแรงหนูได้เยอะ
อ๋อ
คุณครูค่ะสีน้ำเงินใกล้จะเสร็จเสร็จแล้วค่ะ
ว้าวเก่งมากค่ะ ตอนนี้คุณครูก็ได้ทำหลังคาบ้านเสร็จแล้ว เป็นหลังคาสีแดง
คุณครูค่ะดูที่เสร็จเสร็จแล้วค่ะ
โอ้เก่งมากเลยค่ะ แล้วก็ติดลงไปเลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวหนูทากาวก่อนนะคะ
ค่ะ
เป็นโรงเรียนดีกว่าไหม
สวัสดีค่ะมันต้นไม้
ต้นไม้เขียว สีชมพูนะ จ้า อืม สีเขียวสีเขียว สีเขียวสีเขียว อะไร
ที่มันหมดแล้ว
ตอนนี้คุณครูเหลือแค่พื้นด้านล่างนะคะ บ้านของคุณครูใกล้เสร็จแล้ว
บ้านของหนูก็ใกล้เสร็จแล้ว
โอ้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ใครจะเสร็จก่อน
ไม่ห้ามห้ามจับนะเดี๋ยวหาย
ของคุณครูก็เสร็จแล้วนะคะ
คุณครูค่ะหนูอยากดูนิทานค่ะ
อ่า
เออ
รอก่อนนะใจเย็นๆค่ะ อยากดูนิทานเรื่องอะไรกันต่อ